โอ้ย เอา โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยจีนหมัดโหดมาก ครับ เอาครับ เอา อ่าครับแหม เอาโดนคืนนะครับ โดนคืนครับ โดนคืนเหมือนกันครับแต่คนละนับ ครับดู Hiroki Naruo ครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยแลกกันครับ แลกกันยังไงคู่นี้ เอาโหเหมือนมั่วเลยครับ เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวากันไม่มีสไตล์เลย เอา เอ้ย โอ้ยเอา เหนื่อยครับเหนื่อยเอากาลิกกี้ครับ แม่หัวจะโขกกัน เอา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 จีนจีนไปแล้วครับ ลงไปหนึ่งนับครับ อย่ามาเล่นกับ Hiroki Naruo ครับ เราจะปิดเกมไหมยกแรก จีน footwork ถอยไปก่อนโอ้ยหัวขวาไว้ จีนถอยถอยโอ้ยโดนซ้ายฮุกขวาซ้ายขวาเตะ เตะ โอ้ยหัวไม่โดนครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีเตะเอาลงครับเรียบร้อยครับ โดนมิกาเซกิเข้าไป นี่ครับหนึ่งนับครับแต่ว่า กลับมาแซงสามนับชนะเลยครับยกแรก